ก็ซีมมาที่ไหน
ไม่ เริ่มเป็นน้ำตกแล้ว ให้ใส่หอมอยู่เด้อเอาบ้านใส่
อืม เอาหอมที่เขาซอยไว้ไปเนี่ย
อ่า นี่ หอม สะระแหน่เขาเอาไปปลูกเอาเด้อครับ
อืม
ว่าต้องเอาไปใส่ตอนข้นสะระแหน่ มันเป็นสูตรความแซ่บและความสวยงาม
อืม เขาก็ใส่เบิดเลยบักนาวเหลือเพียงเดียวหน่อยๆเออบ่เปรี้ยวปานใดเขาซีมแล้วเด้
อืมพอเขาซีมมาเรียนมันไม่เปรี้ยว
ใส่อีกจักเปียงเนี่ย
เออหอม หอมมะนาวแล้ว
อืมหอมบักนาว
ใส่ซีมเราก็เติมจนพอใจครับ
เออ สวัสดีค่ะยายรวย พาจ้วดช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู น้ำตกหมูพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่จ้าเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปมาเบิ่งขั้นตอนแรก
ยาวครับน้ำตกหมูเขาต้องย่างก่อนเด้อครับเด้อ
ยาว มันต้องหมูมันต้องย่าง
เขาเอิ้นว่าย่างให้เป็นน้ำตกนั่นแหละ
เออย่างพอเพิ่มเพิ่มนี่แหละเขาก็ไป
เออต้องเอามาก้อย
ล้วนเอา นี่แหละหมู
นี่
ซื้อมากิโลหนึ่ง
เออต้องเอาหมูติดมันให้น้ำตกนี่
เออ
ปาดบางๆเพื่อจะไปย่างครับ
เออ
เอาก็ หมักโดยซีอิ๊วขาวเล็กน้อย
อืม
ให้มันเข่าคมนัวเขาเน้นหมู
เออ
ใส่หีบ แล้วเราจะย่างไฟครับบัด ใส่หีบลงมาย่าง
พอมันน้ำย่อยปอกๆเขาก็เอาโลด
ย่างไฟอ่อนๆให้มันเป็นน้ำตก
เออ
เอาสุกพอไป
พอแล้ว
พอไปซอยไปอ่ะ
เออย่อยปอกๆเนี่ย
นี่ครับเพราะน้ำมันย่อยบอกๆนี่เขาเรียกน้ำตก
เออ น้ำตก
อ่ะไปเข้าไป ขั้นตอนต่อไปย่างแล้ว
เออขั้นตอนต่อไป
เอาแนวมาคีบเอาและแนวใส่
หาแนวคีบก่อน สุกแล้ว เออสุกแล้ว เขาก็มาซอยบัดนี้นะ
ซอยให้น้ำตกบัดเฮา
ซอยซอยบัดนี้นะ หั่นหั่นหั่นให้มันโอ้ห่อนห่อนห่อน
บอกให้แนวคีบ <laughs> ซอยห่างๆ
พัฒนาตัวแนวคีบอ่ะ
เอามากดไว้ซื้อว่าได้คีบ
เออบ่ให้มันดิ้นเนาะ
อืม
อ๋อตอนบางงามไว้ขาด
อ่า ห้ามมาถือข้างมันตัว
อืม
เออ
บ่ถึงทางมันตอนตอนมันยาวตัว
แม่นน้ำตกครับหั่นเห็นน้ำตกเงา
อืม สั่นก็รอขี้แลมันก็เป็นลาบมันละเว้ย
อ้าวหั่นเบิดแล้วเด้อบัดนี้
เออเขาก็จะไปขั่วบัดนี้
อ่าไปล้วนไฟ
เออล้วนให้มันสุกเพราะว่ามันบ่ค่อยสุกปานใด
ขั้นตอนต่อไป
เออ
เออ
เอาน้ำมาหยอดจักหน่อยกันนับแล้วก็ใส่น้ำหยอดจักหน่อย
อ่าน้ำหยอดพอได้ขัวล้วนจักหน่อยครับบัด
เออก็จะได้ขั่วล้วน
ให้เป็นน้ำตก
เออซ้ำเราเอามาไว้ถ้าเทใส่ คนลาบ
แมน ชามสำหรับปรุงเครื่องปรุง
เออ เอาก็ เพื่อเราจะได้เฮ็ด ขั่วล้วนให้มันสุกจักหน่อยเพราะว่ามันบ่สุกปานใดพอเพิ่มนี่
แมน
เออ โอ้หลายเติบอยู่เด้เนาะ
เฮ้ย
เออ
ทำให้เขาขายก็ได้สามสี่จานหมดเลย
เมียน เออเสร็จได้แล้ว
อ้าวขัวพอจักหน่อยเด้อ
เออ
เพราะว่าเขาย่างมามันก็สุกไปหลายเติบแล้ว
เออเอากลับมาอุ่นอีกให้มันสุกเติม
อืม อุ่นขัวมันฮ้อนๆตื้มกันซื่อๆดอก
เออ
ให้มันมันออกซื่อดอก
เออ
มันมันออกน้ำมันออก
เอาก็เทใส่แนวสิไปคนลาบ
เออ ให้น้ำตกมันออก
เออ
ไปห้าบาท
เออ โอ้คือฮ้อนแท้บัดนี้
ว้ายย่างมาหันบ่ห้องเลย
เออ
ตากล้องก็เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุม
มุมนี้มันแจ้ง
รอให้มันเย็นสักหน่อยเอามาเด็ดผักก่อน
อืม แล้วก็มาเตรียม ใส่ใบมะกรูด จักหน่อยซอยบางๆหน่อยๆให้มันหอม
อืมให้มันหอม
ใบมะกรูดใส่เลยให้มันลวกหอนๆจังหอม
มันห่อนใส่ลงไป ซอยหน่อยคือซอยซ้ายอะไรพี่น้อง
อืมอืมโอ้ยซาเขาหน่อยกว่านี้
เออซ้ายนี่โอ้เขาเสียนอีหลีเด้
อ่า
อืม เออให้มันลวก
ใส่ลงไป ใส่เข้าใส่ลงไป
ๆให้มันหอมๆบัดทีนี้
อ่าลวกใบมะกรูดจังหน่อย
เออ
คนไปคนมาก็เย็นดอก
บัดนี้เขาก็ ใส่ผงชูรสหน่อยนึงกะเอารสพี่น้อง
อืมผงชูรส
เออ
จวกตามความมัก
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ พริกป่นจักหน่อย
ป่นตามความเผ็ดตามความมัก
เออ
ส่วนมากกินกับลูกโดดมันสิแซ่บกว่าเด้อ
เออ
กินกับพริกสดเฮาอย่าเพิ่งเฮ็ดเผ็ด
เออใส่บ่หลายดอกซอสน้อยๆ
อืม
แล้วก็
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว ตำเอง
เออข้าวคั่วข้าวเหนียวตำเองจังหอม
เออตั้งแซ่บ
ตำเอาเด้อคันปั้นมันบ่แซ่บส่ำตำข้าวคั่ว
อืม
ปั้นมันมุนแห้ง
แม่นตำมันเป็นเป็นเม็ดจักหน่อยนะ
อืม แม่น
โอ้หอมเตะดังแล้วบัดนี้โอ้ยลมซะเนาะมันเตะดัง
ได้ บีบบักนาวให้หอมกว่านี้อีก
แม่นให้มันเย็นจักหน่อยว่าสิใส่บักนาวว่าซั่น
เออ
บักนาวเราก็มีอยู่แล้วหน่วยละแปดบาท เท่าไหร่ก็สิได้กินตัวมันบ่มีเนาะบ่ได้ปลูกเนาะ
อ่าแม่น แนวบ่ใส่มันก็บ่เปรี้ยวมันก็บ่แซ่บเนาะ
แม่น
ใส่น้ำส้มก็บ่แซ่บเด้อลาบ
ว่าว่ามันถือกันเนาะก็ใส่
อืมต้องบักนาวอย่างเดียวครับไม่
บีบจักหน่อยแล้วเราก็มาซีมสักก่อนเนาะ
แม่นอย่าเพิ่งใส่หลายมันแก่บ่ได้
อืมแก้บ่ได้เราก็ใส่
สองเปียง
อืมล้างมือก่อนแสบมือ ใส่สองเปียงสักก่อน
อืม
คนๆให้มันเข้ากันแล้วเราก็ยังค่อย ซีมเอ้าเข้ากันจั่งใดบ่ทันได้ใส่น้ำปลาอยู่
อืม ป่ามันใส่นะ ใส่ยังข้นทีเดียวไหมใส่ข้นทีละอันอยู่
แม่น
ทำมาส้มแล้วสิเซ็ง
เออ
อืม
อย่าฟ้าวเซ็งแม่ใหญ่รวย ก็ซีมบัดทีนี้
ไป เริ่มเป็นน้ำตกแล้ว ใส่หอมอยู่เด้อครับบ้านใส่
อืม เอาหอมที่เราซอยไว้บัดนี้
อ่ะ นี่ หอม สะระแหน่เขาเอาไปปลูกเอาเด้อครับ
อืม
ว่าต้องเอาไปใส่ตอนข้นสะระแหน่ มันเป็นสูตรความแซ่บและความสวยงาม
อืม เราก็ใส่เบิดเลยบักนาวเหลือเพียงเดียวน้อยๆเออบ่เปรี้ยวปานใด
อืมพอเขาซีมมาเรียนมันไม่เปรี้ยว
เราซิมแล้วเด้ ใส่อีกจักเปียงแหน่
เออหอม หอมบักนาวแล้ว
อืมหอมบักนาว
ใส่ซีมเราก็เติมจนพอใจครับ
เออ
สูตรนี้บ่มีตายตัวครับ
บ่
เพราะแต่ละคนมักรสชาติบ่คือกัน
เออพอ
อืม
อืม
ทีเนี่ยคือเขาต้องใส่ทีละหน่อยๆก่อน มันจังสิแก้ง่ายต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ
อืม เพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเซียนบ่บ่เซียนเด้ อืมเราซิมไปนำเติมไปนำตามอำเภอใจโลด
แม่น
เราก็ซิมได้บัดเนี่ย
อ่ะ ปั๊บ
อืมได้แล้วเว้ย
เป็นไง
เป็นไดได้ที่แล้ว
อ่ะ
อืมใส่
โปะด้วยสะระแหน่
อืม
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
อืม อาจารหาจานสวยๆมาตักใส่บัดเนี่ย
แมน แล้วเราก็ขวดใส่จานเลยครับ ก็ได้เอ้ย
เอ้ยสวดจานเลย
เต็มจานเลย
เต็มคาราเบลเอาหอมอ่อน
เออ จานเป็นร้อยไปแล้วเนี่ยครับแม่เขาขาย
ว้าย
ลายไปเนี่ย
เอ้ร้อยกว่าพุ่นแล้ว
อ่า
ซ้ำเครื่องกิโลพุ่นได้นี่
นี่นะครับเด้อนี่
พุ่นน่ะ น่ากินบ่
เขาขายเขาจะใส่เพียงเดียวที่เขาย่างหน่อยๆหาเรียบร้อยเขาก็ลาท่านผู้ชม
แม่น ใส่ใส่หอมแขกหลายๆ
แมน
<laughs> อืม ลาเด้อบัดนี้พี่น้องแล้วแล้ว เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่จ้าเพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไป อ่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อหาเงินก็ให้มันหมานเด้อเงินไหลน่องทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่าจากยายรวย พาจ้วดช่อง Music Channel ซ้ำนี้แหละเนาะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบายเป็นได
เป็นได